สวัสดีครับทุกคนอยู่ใน map Drive World นะครับผมและเราอยู่กับรถ quest ใหม่กันเลยนะครับผมชื่อว่า jupiter GTR นะครับผม เป็นคันสีแดงคันนี้เลย ซึ่งผมยังทำ quest ไม่เสร็จนะครับ แต่ได้มาแล้ว <laughs> ไม่บอกด้วย หยอกหยอกไปประมูลมานะครับ ก็ได้มาล้านหนึ่งแต่งเต็มแล้วด้วย ก็ ถือว่าประหยัดงบเราไป <laughs> โอเคไปลงรถกันเลยดีกว่าครับ ลุย คันนี้ก็ไม่ต้องยกหน้านะฮะบอกไว้ก่อนเลยใช้ได้แรงมากๆเลย 523 กิโลเมตรนะครับ เครื่องไม่ต้องซื้อนะครับ แล้วก็แต่งตามนี้เลย จัดไปครับ ไอ้เทอร์โบนี่เราใช้เป็นเทอร์โบนี้นะครับ นี่ เพราะว่าเราจะเอาไป drift ด้วยนะครับ แล้วมันก็แรงเท่าๆกันเลย แล้วก็คลัตช์ด้วยนะครับ คันนี้ drift ได้นะ บอกเลยว่าดีมาก ถึงการควบคุมจะ 51 ก็เถอะนะครับ แต่ดีดีจริง ช่วงล่างตามนี้เลยนะครับ นี่ อันนี้80เด้อ เอาสัก66ก็ได้ <laughs> มันเลี้ยวอืดไปนิดนึง แล้วก็เซลซี่ด้วยนะครับ ในตัดด้วยชุดเกียร์8เลย จบแล้วแล้วรถคันนี้มันก็ ไอพ่นมันแบบมันชี้ขึ้นข้างบนอ่ะ ผมไม่รู้จะ แก้ยังไง มันชี้ขึ้นอย่างเงี้ย ผมรู้ ใครเป็นคนคิดวะ ผมก็เลือกอยู่ตั้งนานเอาอันไหนดีวะ มันจะได้เข้ากัน มีแต่ควันดำเนี่ยทุกคน เนี่ยดูดิ มีแต่ควันดำเท่านั้นแหละ โอเคเราไปกันเลยดีกว่า มาครับผมที่ Around the World ไปลุยกันเลยฮะ ไปครับ ออกตัวมาแล้ว ถือว่าออกตัวได้ดี 500 แล้วครับ เงิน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  ไปครับขับต่อไปขับต่อไป แต่ตัวนี้จัดเต็มฮะ โอ้โหกะจะแวะเหยียบบูทซะหน่อย <laughs> รถตูดไม่ถึงสะบัดไม่ถึง ปุ๊บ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 ไปครับผม ปึ๊บโห540แล้ว แรงเอาเรื่อง ใช้ได้นะเนี่ย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปครับผมจัดบูทไป โอเคครับ คันนี้ก็ drift ได้ด้วยนะครับผมไม่รู้ว่าบอกไปหรือยังน่าจะบอกไปแล้ว <laughs> drift ดีด้วย drift ได้ drift ดี มันขับกี่ล้อนะขับ4ล้อใช่ไหม ก็เลย drift ดีนะครับคันนี้ โอ้โห506ขนาดขึ้นเนินเฮ้ยเอาเรื่องนะเนี่ย ค่อยๆ drift ไปฮะ โอเคจังหวะนี้จัดเต็มครับ ในโตเรา6ไหมเนี่ยถึง600ไหมไม่ถึงเหรอ เดี๋ยวดูข้างหน้าครับอาจจะถึง ไปครับเหยียบบูทไป ไอ้โค้งข้างหน้าเนี่ยเราต้องเบรกนี่ไว้นะฮะ <laughs> ไม่งั้นรถเรามันอาจจะปลิวก็ได้นะครับโอ้โห600ถึงว่า630เบรกสักจึงนึงอะเหยียบไปสักนิดนึงก็พอแล้วครับ เพราะว่ารถมันแอบไหลอยู่นะ ไปผมจังหวะนี้ ยัดไป โอเค รอครับรอบูท จะถึงยังเอ่ยจะถึงยังเอ่ยถึงแล้วไปครับ เรียบร้อย 1.49 นะครับผม บอกเลยว่าเอาเรื่องคันนี้แต่ผมเคยขับได้ 1.47 นี่หว่า ขับอะไรพลาดวะ อาจจะต้องยกหน้าหรือเปล่าว่าตอนนั้นผมยกหน้าไว้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เอาหน้าลงดีกว่าครับยกหน้าไม่ค่อยเท่อะไร ดูดิล้อมันหลุดนะทุกคน เอาเป็นคว่ำหน้าลงกันเอาหน้าลงนี่ บอกเลยว่าแรงมากคันนี้ถ้าเกิดขับดีๆนะฮะ โอเคเราไปสอนแต่งดริฟต์กันเลยดีกว่านะครับผมไป ญี่ปุ่นกันเลยฮะควิกจอยลุย โอเคผมมาถึงญี่ปุ่นแล้วเรียบร้อยกดตัวทีครับแบบเดิมเลื่อนลงมาตรงนี้ปรับสปริงลงปรับ damping ขึ้นนะครับแล้วตรงนี้ปรับรีให้หมดเลยเร็วไปไหม ปรับแค่นี้4อัน1 2 3 4อันนี้ก็กดรีนะครับแล้วอันนี้ก็เลื่อนลงอันนี้ จบครบเสร็จแล้ว drift แต่งอย่างง่ายโอเคไปครับผมเราไปลอง drift กันให้ดูเลยครับ นี่เลยมาตรงเขื่อนนะเอา มาตรงเขื่อนครับผม ปึ๊บกระตุกหนึ่งทีโอเค โอ้โหไม่ใช่หนึ่งทีแล้วเยอะด้วย ไปครับผมถ้า drift ตรงนี้ได้ตรงอื่นก็ drift ได้นะ บอกเลยว่าเอาเรื่องนะคันนี้ การออกโค้งก็ไม่แย่นะเวลา drift ไปแล้วออกโค้งง่ายอยู่นะ แต่มันจะมีช่วงดึงๆนิดนึง ช่วงแบบเวลาโค้งอะไรเงี้ยมันจะดึงๆหน่อยให้เราแบบสะบัดหน้าไปนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยสะบัดเนี้ยสะบัดเนี้ยเนี่ยแล้วก็ค่อย กด drift ไปครับ บึ๊บเนี่ยพอได้อยู่พอได้อยู่นะ เกือบไป โอเคครับผมนี่เลยบอกเลยว่าเอาเรื่อง โอ้โหเกือบสกิด เกือบหลุดโอเคจอดก่อนครับผม ถอยหลังไปช่องไหนเอ่ยไม่ได้สักช่องเลยโอ้โห อุตส่าห์เล็งมาเอาช่องนี้กันโอเคผมเป็นไงบ้างการ drift บอกเลยว่าแต่งง่ายมากเลยแต่ง drift นะครับก็ ชุดอย่างอื่นก็เหมือนเดิม <laughs> เหมือนเดิมหมดเลยครับเอากดผิดเนี่ยตรงนี้ก็เหมือนเดิมไม่ต้องไปปรับเปลี่ยนอะไรครับผมกดเปลี่ยนแค่ตัวทีก็พอนะครับผม ใครชอบเลยครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะฮะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผมบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ